ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปซุมเฮาเอาจังหมู่พอสิไปเบิ่งหมอลำไย
สี่คน
แน่จังซั่นล่ะคือกันกับคนละตลาด
คันเล็กน้อยมันไปอยู่เล็กน้อย
มื้อเช้าขี่พาน้องสังมาอีหล่าเอ้ยคนอยู่หลายๆเด้อ
มันกลางรถคือตรงนั้นเขาตอดหัวมาเขาบ่ได้มาเล่นเป็น
เออได้สำเร็จสำนันล่ะแต่เดี๋ยวมันตั้งขึ้นนี่แหละเพราะว่ามันสิแนวของ
เอาเสียได้หลายที่สุดแล้ว
คุณเด้อเขามาเขาเลยบุฟเฟ่เลยไปทั่วเลยครับกินได้
มันบ่ไหวไปกินเลยไปกินเลยไปกิน
สรุปแล้วเอาไรไหนนี่
ไปตรงเลยเหรอพ่อ
เอาตรงเอาตรงบ่หน้าเวทีตกอยู่ประมาณไหนครับ
หมอลำจนมามาขออย่างเนี้ย
ประมาณห้องน้ำเลยเหรอพ่อตีไปห้องน้ำเออ
ได้หลายอยู่ดอกพ่อ ได้หลายได้หลาย จ้า พ่อเพิ่นย่านบ่ได้คนหลาย
น้ำบ่ได้มาเป็นมาให้นี่
มาแล้วมาแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
แล้วรถอื่นห้าม
เขามาแล้ว
ค่ายที่ได้สัญญากันเตรียมไว้แล้วบ่นี่
เขาก็มาแล้ว
เดี๋ยวผู้ขายกับเงิน
มาเด้อ
ขายกันบ่พอบ่อยากซื้อคือเงินพันเดียวให้เขาไปซื้อเอา
หน่อยยักตัว
ตอนนี้ว่าไก่ก่อนไก่ว่าทันมาอยู่
ครับจบครับแต่ว่า
30 แพ็ค 30 ถัง
30 ถัง
ถังอ๋อเอาสั่งรถมาลงรถ
แต่เราเนี่ย
ลงมาแล้ว
ใคร
เขามาแล้ว
ใครกับเงินพันหนึ่ง
หมูกับไก่
เอาให้เขาไปซื้อเอา
เอาเทียบไปไง
ไก่25 โลหมู
ไปไงไปไงเดี๋ยวเรื่องไอ้คู่ค่ายเอาเงินพันหนึ่งไปเลยไปหาไปซื้อเลย
ให้เขาไปซื้อเอาเองมันจะบ่ยากเขา
เตรียมเดี๋ยวมัน
แต่ว่าผมบ่ได้เป็นผู้รับดอก เดี๋ยวสิมีลูกทีมผมมารับ
ครับ
มันขาดเออแต่ว่าขันเงินมันบ่ขาดมันจับเป๊ะๆขันเฮาไปซื้อเองเงินพันหนึ่งมันขาด
ได้สิดอกบัวได้สิดอกกุหลาบได้สิดอกดาวเลี้ยงได้สิอย่างอีก
เฮาเฮ็ดบ่ถือดอก
บ่ที่ล่ะ
เนี่ยคือได้ยินเขาว่ามานะ
โอ้ยรับเชิญต่างหากบ่รู้บ่รู้เพราะว่าไวไฟบ่ได้อยู่
ถามเบิ่งนี่ล่ะว่ามี
เสียงอีสานกับสาวน้อยเจ้า
บ่อยู่ที่สานน่ะ
ไว้คำมอดครับ เออคำมอดเดี๋ยวว่า
จะมีแหลม
คำมอดครับไม่ใช่แหลมอยู่แต่ว่าไวไฟบ่ได้อยู่เพราะไวไฟอยู่เสียงอีสาน
เออว่าเป็นหยังกับพ่อ
เขาเที่ยวรถออก
ไปกับแม่เนี่ย
รถหมอลำกับรถหมอลำกับหมอลำเว้ากันเอาเด้อ
ครับ เดี๋ยวรถแลนเขามากับรถรถคันรถบ้านมาให้ทีมงานเขาผมจะสุดคนนี้ดอก
รถหมอลำมาขันรถหมอลำให้เขามาพี่เบิด เพิ่นจะไล่หาที่จอดเองพุ่นละฮอดทางหน้าโบสถ์ไปได้เลย
แม่นฮอด
ด้านฮอดเอาขุดป้าพุ่นละมัน
ทางในนี่เขาได้เบิด
ผมทำเพราะว่านั่นล่ะ
ครับ มันจังได้หลาย
แม่น
ยังไปก็เสียนี่คือเขา
ยังไปตรงนี้กับถุงเปล่าเลยครับนี่มุม
บ่เอียงดอกเอียงหยังครับ
ไปไล่นี่ล่ะเพราะว่าเต้น
พี่กายนี่ก็เสียงอีสานเขาก็บ่เอียงได้ล่ะ
เพิ่นแล้วห้องก็จะได้มั่งเก็บไว้
คัน เราว่ามันได้หน่อย มันคนได้หน่อย
เพิ่นว่าได้น้อย
คันจังสี่คนได้หลายก็ไปสิได้ไปสิปิด
ได้หลายเว้ย
แม่น
ถ้ามันบ่ได้เนี่ย
สิมาเอียงเฮ็ดหยัง
ทั้งนี้ก็บ่ได้นี่ตรงนี้ก็บ่ได้
มีแต่เขาสิลบออกจากศาลาตัว
ก็บ่ได้
แม่น
ความ
เขาจะได้เพิ่นสิเขารอบ่ให้คนเบิ่งหม่องใดตั้ง
จริงสิเอาผ้าสแลนดึงศาลาไว้พุ่นเด้ล่ะ
เดี๋ยวพ่อ
เทิงบ่ตั้งเทิงปูนบ่
ล้อมติดกำแพงนั่นแหละกำแพง
ตั้งเทิงปูนบ่
เอาพูดเดี๋ยวเขาเอามาแต่พุ่นเดี๋ยวพ่อ
เข้าใจนี่ไงมันยังของคนยังอะไรไหม
เสียบสังกะสีเข้ามาครับบ่ให้คนเข้ามาได้เสียบสังกะสีศาลา
เสียบโยอยากให้สูงอยากให้สูงขึ้น
บ่เขาบ่อ้อมมานี่แม่พ่อเขาเสียบสังกะสีศาลาใส่ครัวพุ่นไหม บ่ให้คนเข้ามาตัวนี้ได้ คนที่บ่เสียเงินแม่เขาเสียเงินแล้วเขาไปอยู่กับสร้างหัวมันแล้ว
ฟังเด้ออันเสียบเป็นคนเขาไปขี่ของน้ำของโต๊ะได้หมองหันนี่
บ่ เดี๋ยวเขาควบหมายเราจังซี่
ครับ
ควบหมายเราว่ามันมันสูงเขายืนเบิ่งอยู่หันเราอธิบายว่าเป็น
อย่างเขายืนเบิ่งหัน
คันยืน
คือว่านี่ห้องนี่ห้องหมอลำ
บาทที่นี่
คันยืนเสียเงินก็บ่เป็นหยังดอกพ่อ
เขาคุยกันจังซี่ บ่
มันบ่เสียกันเลยล่ะ
เราบ่ทันเข้าใจเขาคุยกัน
เขาอ้อมไม่เสียเงิน
มองพอถ้าพวกเพิ่นตั้งสังกะสีแล้วมองงานมันสูงเขาจะเอาสแลนมาดึงบ่ให้คนเดี๋ยวเห็นหมอลำเจ้าว่าท่านเข้าใจ
แต่ว่าอีพ่อขายบัตรทางใดเอาขายบัตรทางใด
เขาคุยกันแล้ว
ฮะ
ขายบัตรทางใด
นี่ละทั้งเขามานี่ละ
บ่เป็นหยังก็ปิดศาลาแม่นปิดตรงจดศาลาแล้วก็ทางนี้ก็ปิดจด
เอาปิดศาลาก็ได้บ่เอาสังกะสีวางจึ๊กขึ้นทั้งพุ่น
คนขึ้นไปห้องน้ำไปขี่ไปต้นไปเหี่ยวอยู่หันมันมีโซ่ห้องน้ำอยู่หัน
ศาลานี่ก็
บ่แม่น
บ่เขาล็อกก็ได้
มันเป็นโรงทานน้ำ
ล็อกเขาที่ขี่ใส่เหี่ยวใส่ไปถาม
แน
นี่
่
แน่
ดี
อันนี้ก็ให้หมอลำ
บ่หมอลำบ่ได้ยากปานนั้นดอกพ่อ้
ไอ หมอลำเพิ่นมีรถ มีดอก
มีคนบอก
บ่กับเขาน้ำกันนี่แหละกับเขาน้ำกันนี่แหละ
ห้องน้ำทั้งหลัง
เขานี่ละหมอลำเขานี่ละ
กุฏิก็มี ห้องน้ำหลังกุฏิก็มีอยู่นี่มันบ่ที่ห้องเด้นี่เจ้าอย่าไปคิดยากตัวนั้น
เขานำกันได้ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อ
เขาล็อกปั๊บปั๊บปั๊บก็แล้ว ปิด
บัดที่นี่เฮาขายตั๋วก็บ่ได้ขายประตูโค้งเขาจะขายทั้งใน
สั่งสังกะสีเขาบัดเดียว
เข้าใจอันเรื่องขายแล้วเข้าใจ
พี่
ประตูโค้ง
อยู่
เป็นแผนสองเขา
เขาพี่บ่เงินเอาง่ายกว่า
รถบัสกำลังเข้ามาพี่น้อง นี่เดี๋ยวรถบัสไปบอกแม่ใหญ่ พี่รถบัส
ติดไปอยู่ทั้งกกข้อก็ได้
จังกวาง
คิดพุ่นได้คิดพุ่นได้กับเขาไปทางไหน เออคิดห้องน้ำเลยเอาไปได้เจ้าของไปทางไหนพุ่น โชเฟอร์บ่อยู่ติเกี้ยง เขาไปนี่เดี๋ยวบ่เกี้ยง รถบัสเขาไปนี่ เขาบัสเขาไปนี่กันน่ะ เอาหยับก่อน นี่ให้รถหกล้อเขาไปซะ
รถบัสกำลังเข้ามาพี่น้อง กดกันเข้ามา เจ้าภาพ ซั่วเพิ่นสิเคลียร์กันลงโต <laughs> ทางตรงก็หังได้หลายเนาะพี่น้อง ทางตรงก็ได้หลายคือกันล่ะ ทางเฉียงหังสิไปตำศาลาก็หังบ่ได้หลายส่ำทางตรง ถอยดากเข้ามาแม่ จ้า พ่อใหญ่หยุดจะเฮ็ดอีหยัง
บอกเขาดาก
โอ้ย เฮ้ย
เนี่ย
ผู้เพิ่น
เข้าใจกัน
โอ้ย อย่าว่าเข้าใจเถอะ แล้วว่าแม่นหยังก็แม่อยู่ หยังก็พ่ออยู่นั่น เห็นบ่ แล้วเข้าใจเจ้าอยู่บ่
อย่าไกลไปละ ไกลไป รถบัสเดียวละ ไกลไป
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง